หลังจากหันหลังให้กับสังเวียนแล้วก็ผันตัวมาเข้าสู่การบันเทิงอย่างเต็มตัวเนี่ยนะครับสำหรับเนเงินเจตรินครับแฟนหนุ่มของครูเบียร์นั่นเองครับเป็นอดีตนักมวยครับคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวจากเนเงินนะครับที่เหมือนว่าอยากจะกลับคืนสังเวียนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับบอกว่าเห็นพี่ๆน้องๆกลับไปชกมวยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคันไม้คันมือขึ้นมาทันทีเลยนะครับกลับไปชกมวยดีไหมนะฮะโดยหลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปเนี่ยนะก็มีคนเข้ามาถูกใจแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับไม่จบเพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมเพราะว่าเนเงินเนี่ยยังได้ไปคอมเมนต์ถึงรถถังจิตรเมืองนนท์ครับแชมป์โลกวันมวยไทยนั่นเองนะฮะรุ่นฟลายเวทอีกด้วยบอกว่าถ้าผมไม่หยุดชกเนี่ยรถถังจิตรเมืองนนท์เนี่ยคงไม่ได้เกิดนะฮะเป็นการแซวกันเล่นครับคุณผู้ชมไม่ใช่เป็นเรื่องที่จริงจังอะไรมากมายนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ไม่นานเนี่ยรถถังก็มีการตอบกลับคอมเมนต์ด้วยนะครับบอกว่ายอมจริงซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมมันก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหลายสำนักเนี่ยก็เล่นข่าวนี้ไม่น้อยเลยนะฮะจนทำให้แฟนๆของเนเงินเองรถถังเองเนี่ยนะฮะพออ่านแต่พาดหัวปุ๊บก็รู้สึกว่าเข้าใจกันคนละแบบนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะฮะแค่เป็นการโพสต์แซวกันเล่นนะฮะล่าสุดครับวันนี้เนเงินเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งถึงประเด็นนี้ด้วยนะฮะโดยเป็นการแชร์โพสต์ของข่าวสดออนไลน์นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วก็แคปชั่นเนี่ยบอกว่าโอ๊ยหัวจะปวดนะฮะแค่แซวกันเล่นกับเพื่อนถังเฉยๆแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามากดไลค์แล้วก็กดแชร์อย่างมากมายนะฮะรวมถึงนะแฟนสาวอย่างครูเบียร์นุติญาเนี่ยนะฮะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าปล่อยผ่านใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอร้อยพ่อพันแม่หลายคนหลายความคิดสู้ๆนะฮะคุณผู้ชมซึ่งก็เอาเป็นว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่แซวๆกันเล่นนั่นเองนะฮะรู้จักกันก็เลยแซวกันเล่นแฟนๆก็อย่าจริงจังนะฮะก็ดูเป็นสีสันสนุกสนานกันไปนะฮะในโลกออนไลน์นั่นเองครับ